ห้องเรียนน่าจะเป็นแบบพื้นที่ที่เด็กๆอยู่ตรงนั้นแล้วมีความสุขมากกว่านี้อย่างเงี้ยไม่ใช่แบบเข้ามาเรียนเหมือนเป็นจดเลคเชอร์เป็นหุ่นยนต์แล้วก็จบไป
เด็กจริงๆแล้วมีศักยภาพ ไม่น้อยเลย แต่ว่าด้วยหลักสูตรด้วยระบบบริหารจัดการต่างๆนานาที่ทำให้สุดท้ายแล้วเด็กเนี่ยไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ปลดปล่อยศักยภาพของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่
เด็กส่วนใหญ่ไม่รู้จักตัวเองนะครับเรียนเพราะว่ามันเป็นเหมือนหน้าที่ไปละเรียนเพราะว่าฉันอายุเท่านี้ก็ต้องไปโรงเรียนกลายเป็นว่าเด็กก็ไม่มี passion ว่าเอ๊ะฉันจะไปโรงเรียนไปเพื่ออะไรกัน
มีโอกาสได้มาเจอกับคุณครู ว่าแบบว่าเอ้ยจริงๆก็มีคุณครูเจ๋งๆอ่ะซุกซ่อนอยู่ในประเทศไทยอยู่เต็มไปหมดเลยอาจจะไม่ได้มีพื้นที่ที่เขาให้เขาปล่อยของอะค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยจบอยู่ที่ห้องเรียนของตัวเองอะไรเงี้ย InSchool ก็เลยเป็นเหมือน community หรือตัวกลางที่จะแบบสนับสนุนหรือว่าดึงสปอตไลท์ครูเหล่านี้ขึ้นมาให้สังคมได้เห็นให้คุณครูคนอื่นได้เป็นแรงบันดาลใจให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้อีกมากมายเลยที่เขาจะสามารถทำกับห้องเรียนของเขากับเด็กๆของเขาได้
คือเราเชื่อว่าคนที่จะมาเปลี่ยนแปลงการศึกษาหรือว่าพัฒนาเด็กไทยเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่ทำงานอยู่ในระบบหรือว่าเป็นครูเป็นนโยบายภาคนโยบายของการศึกษากระทรวงศึกษาหรือว่าใครก็ตามที่กำลังทำงานอยู่จริงๆแล้วทุกคนที่อยู่ในสังคมเนี่ยเราอยากจะเห็นสังคมไทยดีขึ้นทั้งนั้นแหละเริ่มต้นจากจุดเล็กๆคือเราชวนเพื่อนๆมาสอนวันเสาร์แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็เห็นพลังบางอย่างเราก็เห็นพลังของเพื่อนๆพลังของเด็กๆที่เขา มีแรงบันดาลใจมากขึ้นเราก็เห็นผลที่ทั้งเด็กทั้งครูอาสาก็มีความสุขกลับไป
พอพูดถึงปัญหาการศึกษาไทยเนี่ยมีหนึ่งอย่างที่สำคัญมากครับคือ why เอ๊ะแล้วจริงๆเรามาเรียนกันไปเพื่ออะไรนะทำไมเด็กถึงต้องมาเรียนด้วยเราเรียนเพราะอยากหรือเราเรียนเพราะเป็นหน้าที่กันแน่นะครับผมคิดว่านี่คือเหตุผลหลักที่ตัวผมเข้ามาทำนะครับเรารู้สึกว่าปัญหาการศึกษาไทยเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอะไรลึกไปกว่านั้นเป็นปัญหาเชิงระบบเลยนะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่เราเข้ามาทำครับ
ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีการเปิดห้องเรียนค่ะมันเป็นวัฒนธรรมที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่ากลัวผิดกลัวสอนผิดหรือกลัวการไปก๊อปปี้กันเพื่อไปทำวิชานะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เลยทำให้เขาไม่แบ่งปันมี culture อะไรตรงเนี้ยที่เราค่อยๆเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆจากที่แต่ก่อน มันแทบไม่มีการแชร์ห้องเรียนเลยในทางโซเชียลมีเดียหรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็จากปี2ปีเนี่ยมันก็เห็นว่าเริ่มเยอะขึ้น
ทำยังไงให้อาสาสมัครที่มาแล้วอยู่จนจบสอนไปแล้วไม่หายไปอย่างนี้เรื่องคุณภาพของการที่ไปสอนเราต้องเทรนนิ่งอาสาสมัครยังไงบ้างเรื่องทุนสนับสนุนอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเมื่อตอนที่เรายังไม่ค่อยมี ชื่อเสียงหรือว่าไม่มีใครรู้จักอาจจะเป็นการสอนธรรมดาก็ไปสอนทำไมถึงต้องใช้ทุนทรัพย์อะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยเป็นปัญหาที่ตามๆกันมา
บางครั้งเองเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยก็มี mindset ที่อาจจะเรียกว่า fix เหมือนกันนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันทางภาครัฐหรือทางผู้ใหญ่เนี่ยผมก็เห็นจำนวนมากนะครับที่มี mindset ที่เปิดรับแล้วก็ปรับตัวไปไวมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าถ้าเกิดเราเจอคนที่ mindset แตกต่างกันเนี่ยผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือการฟัง การพยายามไป empathize ไปเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงคิดแบบนี้นะเขาเคยมีประสบการณ์บางอย่างหรือเปล่าทำให้เขามีมุมมองแบบนี้การที่เราพยายามจะเปิดรับมุมมองเหล่านี้เนี่ยแล้วก็ช่วยเขาครับเป็นเหมือน facilitator ช่วยเอาปัจจัยต่างๆที่ไม่ถูกพูดเนี่ยกางออกมาแล้วคุยร่วมกันว่าอ๋อจริงๆแล้วที่เราคิดแบบนี้เนี่ยเพราะเรามีข้อกังวลอะไรแล้วก็ปรับไปด้วยกันเพราะฉะนั้นการรับฟังการพยายามเข้าใจหรือการใช้เวลาต่อกันและกันเนี่ยผมว่าสำคัญมากๆครับ
คุณครูแชร์กันเฉยๆมันก็จะไปได้แค่ระดับหนึ่งเนาะแต่จุดที่มันทำให้ไอเดียของเขากระจายออกไปและเขารู้สึกภูมิใจมากก็คือการที่เราเอามาทำคอนเทนต์ต่อ อันนี้ก็จะเป็นตัวเพจ Facebook ของเราอะค่ะที่ชื่อ InSchool พื้นที่แบ่งปันไอเดียการสอนซึ่งเราก็ใช้วิธีการแบบเชิง marketing เลยอะค่ะก็เอ้ยทำยังไงให้มันอ่านง่ายทำไงให้มันน่าสนใจดึงดูดเริ่มมีแบบผู้ที่สนใจเฮ้ยมันเนาะแบบห้องเรียนมันก็ทำอีกแบบหนึ่งได้หรือว่าพอเอากิจกรรมของเราลองไปทำก็ทีนี้เขากลับไปสอนแบบเดิมไม่ได้แล้วเพราะว่าเด็กแบบ happy มีความสุขมากเขาก็มีความสุขด้วยเขาก็เริ่มที่จะเปลี่ยนการสอนอะไรเงี้ย
แค่เด็กคนหนึ่งรู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้อะไรแล้วให้เขาได้ลองในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเรียนเนี่ยเด็กคนหนึ่งจะได้ลองในหลายๆอย่างเขาสามารถที่จะเปลี่ยนได้ว่าเทอมนี้ซีซั่นนี้ของ Saturday School เลือกเรียนวิชานี้ซีซั่นหน้าไปเรียนอีกวิชาหนึ่ง สามารถทำได้ เราให้อาสาสมัครมาเนี่ย มาใช้ความคิดด้วยให้มาเป็น core team เลยคือเรียกว่ามาช่วยสร้างกระบวนการสร้างองค์กรกันเลยอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ อาสาสมัครเองด้วยแล้วก็อาสาสมัครก็สามารถส่งต่อ ความสามารถอย่างถึงที่สุดเนี่ยไปหาน้องๆเด็กๆได้ด้วย เราเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเด็กคนหนึ่งไม่ได้มองแค่ตัวเองอย่างเดียวควรจะให้เด็กเนี่ยมองเห็นคนรอบข้างเห็นสังคมรอบข้างด้วยเขาสามารถใช้ความสามารถที่ตัวเองมีที่เขาถนัดเนี่ยไปช่วยพัฒนาสังคมรอบข้างนั้นได้
V-Space นะครับเป็นพื้นที่ในการค้นหาตัวเองว่าตัวเขาเนี่ยมีความชอบความถนัดอะไรแล้วก็เหมาะกับอะไรในอนาคตนะครับเรียกว่าเป็นเหมือนระบบแนะแนวนะครับให้เด็กเนี่ยรู้จักตัวเองถ้าเราพูดถึงตัว V-Space เนี่ยวันนี้เราพยายามจะมองไปที่ตัวเด็กนักเรียนเป็นหลักนะครับขั้นถัดไปเนี่ยคือตัวผู้สอนนะครับเราอยากให้ผู้สอนเนี่ยได้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วห้องเรียนของเราเนี่ยมีความหลากหลายนะครับจะได้สามารถจัดการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์วันนี้เนี่ยคุณครูทำเอกสารเยอะมากนะครับไม่ใช่แค่เอกสารแต่เรื่องของการส่งงานต่างๆระหว่างหน่วยงานด้วยนะครับพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ทาง V-Space เองก็พยายามจะขับเคลื่อนนะครับเพื่อช่วยเหลือคุณครู เพิ่มประสิทธิภาพงานและกลับมามีเวลาอยู่ในห้องเรียนนะครับ คนที่เรียนจบแล้วนะครับวันนี้เนี่ยบางครั้งเราไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ยจะเข้าบริษัทไหนดีกว่ากันนะครับหรือว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง เพื่อให้เขามีความพร้อมมากที่สุดนะครับ เรามองเรื่องของ lifelong learning นะครับทำไมต้องจำกัดการเรียนรู้แค่ในโรงเรียนและมหาวิทยาลัยนะครับ V-Space ก็จะมาช่วยเหลือสนับสนุนให้คนกลุ่มนี้ต่อไปได้นะครับ
มันก็เกิดคำใหม่ๆขึ้นมามากขึ้น เช่นคำว่าทุกการสอนเป็นไปได้ที่เราพยายามใส่เข้าไปใช่ไหมคะ ก็มีคุณครูแบบว่า แชร์ห้องเรียนของเขาแล้วติดแฮชแท็กทุกการสอนเป็นไปได้ มันเหมือนแบบเฮ้ยเรากำลังแบบ สร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆทำให้เขารู้สึกอารมณ์เหมือนมี growth mindset ที่แบบว่าเฮ้ยเขาก็ทำได้นะกับห้องเรียนของเขาอย่างเงี้ยมากขึ้น เขาก็บอกว่าตอนแรกเขาอะไม่ค่อยกล้าที่จะให้เด็กๆให้ feedback เขากลัวเสียใจอะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบเอ้ยลองเอาไปทำดูเห็น InSchool ทำเครื่องมือมาน่ารักน่ารักเงี้ยเขาก็บอกเฮ้ยมันไม่ได้น่ากลัวเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ได้มุมมองไปพัฒนาตัวเองต่อ
พอได้มี community ของอาสาสมัครของ Saturday School เนี่ยเขาก็ได้แลกเปลี่ยนกับคนอื่น แล้วก็รู้สึกว่าทำตัวเองทำอะไรได้มากกว่านั้น อย่างไปฟิตเนสไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมคือมีพลังในชีวิตมากขึ้น เติมเต็มตัวเองมากขึ้นหลังจากวันเสาร์ปุ๊บบางคนก็เฝ้ารอวันเสาร์ให้มา เพื่อได้ไปเจอเด็กๆไปสอนเด็กๆ เด็กๆเนี่ยถ้าเอาระยะสั้นก่อนระยะสั้นคือประมาณเทอมหนึ่ง3-4 เดือน ที่เราเขาอยู่กับเราเนี่ยคนที่มาเรียนภาษาอังกฤษการพูดเด็กคนแรกที่ไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษมาพูดเป็น MC พูดภาษาอังกฤษให้กับคนหลายร้อยคนฟัง พฤติกรรมที่เด็กเปลี่ยนไปเนี่ยมันมีหลายอย่าง แต่ว่าที่เราอยากจะให้เด็กเขาพัฒนาเนี่ยมันเป็นเรื่องของข้างในตัวเขาคือเรื่องของความอดทนพยายามเพื่อที่จะทำอะไรให้สำเร็จบางอย่าง แล้วก็มีความเชื่อว่าตัวเองสามารถพัฒนาการเรียนรู้ของตัวเองได้
เราได้เห็นนะครับว่าแต่ละจังหวัดแต่ละโรงเรียนเนี่ยจริงๆแล้วอาชีพหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสนะครับให้กับทางคุณครูและโรงเรียนเนี่ยสามารถปรับการเรียนการสอนได้นะครับ แล้วก็เป็นโอกาสในการไปขับเคลื่อนการศึกษาฐานสมรรถนะ เราบอกว่าเราไม่อยากจะให้ส่วนกลางชี้นิ้วสั่ง วันนี้เรามีเครื่องมือที่เราจะสามารถเห็นเลยว่าความต้องการของภาคสถานศึกษาเนี่ยบริบทโรงเรียนเขาคืออะไรนะครับ
เด็กสามารถที่จะเลือกเรียนสิ่งที่ตัวเองอยากจะเรียนได้ แล้วก็เด็กแต่ละคนมีความสนใจที่ไม่เหมือนกัน มีความสามารถที่จะพัฒนาไปเนี่ยไม่เหมือนกัน เราพยายามที่จะปลูกฝัง แล้วก็ใช้เครื่องมือเป็นกิจกรรมนอกหลักสูตร เพื่อที่จะพัฒนาเด็กไปสู่สมรรถนะ competency ที่ของเด็กที่มากขึ้น mindset ของเด็กที่ดีขึ้น ทักษะของเด็กที่ดีขึ้น
พอเราพูดถึงสมรรถนะหรือ competency base เนี่ยครูทุกคนจะพูดว่าความยากคือการประเมินวัดผล V-Space ครับวันนี้เราก็กำลังเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานจะเห็นเรื่องของการประเมินสมรรถนะอยู่บน V-Space นะครับเพื่อช่วยคุณครูเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือในการสังเกตติดตามและประเมินสมรรถนะของเด็กได้ เพื่อพัฒนาสมรรถนะให้เด็กต่อไปนะครับ
ที่เราอยากเห็นก็อย่างตัวครูเองก็รู้สึกว่าแค่รับฟังเด็กแค่นี้ก็รู้สึกว่าแคร็กทุกอย่างแล้ว เพราะว่าปัจจุบันวิธีการแก้ปัญหาในปัจจุบันส่วนใหญ่มันก็จะแบบปึ้งไปเลยเนาะแต่ถ้าเราทำความเข้าใจเด็กอีกนิดเราก็จะสามารถแล้วก็แบบกล้าที่จะคิดแบบไปอีกหน่อยว่ามันมีทางอื่นอีกไหมเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เขาเจอวิธีแก้ปัญหาได้อย่างแบบ ตรงจุดแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายจิตใจเด็กด้วยอะไรเงี้ยอยากให้เป็นห้องเรียนที่ มี engagement แบบว่าไม่ใช่ห้องเรียนที่แบบเป็นธนาคารความรู้ที่ครูมาฝากความรู้ไว้ที่เด็กอะไรเงี้ยแต่อยากให้เป็นห้องเรียนที่เป็นเจ้าของความรู้นี้ร่วมกัน
เราเชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยควรจะต้องมีโอกาสในการที่จะ เลือกโรงเรียนแถวบ้านเนี่ยเข้าไปปุ๊บมีการศึกษาที่มีคุณภาพที่ดีเท่าเทียมกันไม่ว่าจะอยู่ในเมืองกรุงเทพชานเมืองกรุงเทพหรือว่าอยู่ที่เชียงใหม่อยู่บนดอย เด็กคนหนึ่งจะโตไปแล้วก็ไปอยู่ในชุมชนไปพัฒนาชุมชนไปพัฒนาสังคมของตัวเอง ให้ตัวเองกับคนรอบข้างเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีไปด้วยกัน
ภาพใหม่ของการศึกษาไทยนะครับจะต้องเริ่มจากอันที่1คือตอบโจทย์เด็กครับ เด็กเนี่ยรู้สึกว่าฉันมาเรียนและมีความหมายไม่ใช่มาเพราะมันเป็นหน้าที่ต้องมานะครับหรือมาเพียงเพราะมาเจอเพื่อนแต่เพราะมาเพราะว่ามันกำลังตอบโจทย์บางอย่างของเขานะครับอันที่2เนี่ยต้องเป็นทุกๆคนร่วมมือกันครับก็คือเชื่อมโยงดีมาทุกภาคส่วนเข้ามาเราอยากเห็นนะครับว่าภาคการศึกษาทุกส่วนเนี่ยเอกชนเยาวชนรุ่นใหม่นะครับคุณครูเองและตัวเด็กเองเนี่ยมาร่วมกันกำหนดเป้าหมายของการเรียนรู้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับการบริหารจัดการเนี่ยก็จะต้อง lean หรือว่ากระชับนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีมาตอบโจทย์ถ้าเราสามารถทำภาพใหม่นี้ให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆนะครับเน้นว่าการตอบโจทย์เนี่ยผมว่าเราจะพัฒนาการศึกษาไทยไปได้ครับ